ของใช้ในบ้านที่ควรเปลี่ยนอย่างน้อยปีละครั้ง เพื่อสุขอนามัยที่ดี หลายคนอาจคิดว่าทำความสะอาดบ้านอยู่แล้วก็น่าจะพอ แต่ความจริงแล้วของใช้บางอย่างมีอายุการใช้งานจำกัด และเมื่อใช้ไปนานๆ จะกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค และไรฝุ่นโดยไม่รู้ตัว ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราได้โดยตรงเลยนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เราควรเปลี่ยน 1. หมอน หมอนที่เราหนุนนอนทุกคืน หลังใช้งานไป 1 ปี จะสะสมเหงื่อ ไรฝุ่น และแบคทีเรียจำนวนมหาศาลครับ แม้จะซักปลอกหมอนบ่อยแค่ไหน สิ่งสกปรกที่ซึมลึกเข้าไปในเนื้อหมอน ก็ไม่สามารถกำจัดออกไปได้หมด การเปลี่ยนหมอนใหม่ทุก 12 เดือน จึงสำคัญมากต่อระบบทางเดินหายใจและผิวหนังของเราครับ 2. ผ้าขนหนู ผ้าขนหนูสัมผัสกับความชื้นตลอดเวลา เมื่อใช้ไปนานๆ เส้นใยจะเสื่อมลง และกลายเป็นแหล่งสะสมของเชื้อรา และแบคทีเรียได้อย่างรวดเร็ว เพื่อสุขอนามัยที่ดี ควรเปลี่ยนทุก 6-12 เดือน และที่สำคัญคือต้องซักทำความสะอาด ตากแดดให้แห้งสนิททุกครั้งหลังใช้ครับ 3. ผ้าม่านอาบน้ำ เป็นอีกหนึ่งจุดที่สะสมความชื้นสูงมาก ทำให้เกิดเชื้อราและคราบสบู่ แม้จะซักได้ แต่เพื่อความสะอาดที่แท้จริง และป้องกันกลิ่นอับ ควรเปลี่ยนผ้าม่านอาบน้ำใหม่ทุกปีครับ 4. กล่องพลาสติกใส่อาหาร เมื่อใช้ไปนานๆ กล่องพลาสติกจะเริ่มขุ่น และเกิดรอยขีดข่วนเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งรอยเหล่านี้เองที่เป็นแหล่งสะสมเชื้อแบคทีเรียชั้นดีเลยครับ ควรเปลี่ยนใหม่ทุกปี โดยเฉพาะกล่องที่นำไปอุ่นในไมโครเวฟบ่อยๆ 5. ไม้กวาดและแปรงปัดฝุ่น อุปกรณ์ทำความสะอาดเหล่านี้ เมื่อใช้ไปนานๆ ขนแปรงจะอ่อนแรง ประสิทธิภาพในการกวาดหรือปัดฝุ่นจะลดลง การเปลี่ยนใหม่ทุกปี จะช่วยให้การทำความสะอาดบ้านมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ 6. ฟิลเตอร์เครื่องกรองอากาศหรือแอร์ ตัวกรองที่ไม่ได้เปลี่ยนตามกำหนด จะสะสมฝุ่นละออง สารก่อภูมิแพ้ และเชื้อโรคจำนวนมาก ซึ่งจะถูกพ่นกลับออกมาในอากาศที่เราหายใจเข้าไป ควรเปลี่ยนฟิลเตอร์ตามที่ผู้ผลิตแนะนำหรืออย่างน้อยปีละครั้ง เพื่ออากาศที่บริสุทธิ์และลดความเสี่ยงภูมิแพ้ครับ นอกจากนี้การดูแลรักษาก็สำคัญไม่แพ้กันครับ เราควรซักหรือต้มของใช้ที่สัมผัสร่างกายบ่อยๆ เช่นผ้าขนหนูหรือปลอกหมอนทุกสัปดาห์ และนำของใช้ที่เปียกชื้นออกตากแดดเสมอ เพื่อลดการสะสมของเชื้อรา การจดบันทึกวันเปลี่ยนของใช้แต่ละชิ้นไว้ ก็จะช่วยให้เราดูแลสุขภาพของคนในบ้านได้อย่างง่ายดายครับ โอ้โห ฟังแล้วรู้เลยนะครับว่าของใช้ใกล้ตัวบางอย่างที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยทำให้ใส่ใจเรื่องการเปลี่ยน มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพเราได้แบบไม่รู้ตัวเลยจริง ๆ โดยเฉพาะเรื่องภูมิแพ้หรือเชื้อโรคต่างๆ ที่มองไม่เห็น ส่วนตัวผมเองนี่ตอนแรกก็ไม่เคยคิดเลยนะครับว่า หมอนที่เราหนุนทุกวันจะต้องเปลี่ยนบ่อยขนาดนั้น หรือแม้แต่ผ้าขนหมูที่คิดว่าซักแล้วก็สะอาด ที่ไหนได้เส้นใยมันเสื่อมสภาพจนกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อราได้ง่าย ๆ เลย นี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้องใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองและคนในครอบครัว ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์มากๆ อยากให้คนรอบข้างได้รับรู้เรื่องราวดีๆ แบบนี้เหมือนกันนะครับ ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ ไปให้คนที่คุณรัก คนที่แคร์สุขภาพของเขาได้รับชมกันด้วยนะ หรือถ้าใครอยากติดตามสาระดีๆ แบบนี้อีกเรื่อยๆ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกช่องของเราได้เลยนะครับ ผมรับรองว่ามีเนื้อหาดีๆ รออยู่เพียบแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีของใช้ในบ้านชิ้นไหนที่เพิ่งรู้ว่าต้องเปลี่ยนบ่อยๆ แล้วรู้สึกตกใจบ้างไหมครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อยากฟังความคิดเห็นของทุกคนครับ